สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในคุยกันหลัง Movie EP Special นะครับผมกับ Doraemon The Movie สงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะ 2021 ครับ ถือว่าสิ้นสุดกันสักทีเนาะกับการแบบรอคอยที่นานมากๆสำหรับริวมันนานมากๆ ปีกว่าเกือบๆ2 ปีนะครับผมกับโดราเอมอนภาคนี้เนี่ยริวบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยเป็นตอนที่ริวชอบที่สุดเหมือนกันนะครับผมเป็นหนึ่งในตอนที่ชอบที่สุด แล้วก็ ที่ได้มารีเมคครั้งนี้ โอ้ดีใจมากแล้วริวก็รอคอยมาตลอดนะครับผม แต่แบบในใจลึกๆอ่ะมันมีอยู่อีกหนึ่งภาคที่แบบริวรอให้รีเมคอยู่คือ ตะลุยปราสาทใต้สมุทรอันนั้นก็สนุกเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ยังไม่มีใครแบบหยิบเอามารีเมคสักทีนะฮะก็รอต่อไปเนาะเพราะว่าปีหน้าเป็นเนื้อหาใหม่ด้วยก็เดี๋ยวรอดูตัวอย่างไปแล้วกันสำหรับThe Movie ภาคนี้เนี่ยนะครับผมหลังจากที่ดูรอบสื่อนะความรู้สึกของริวอะทั้งหมดเลยนะครับโดยรวมก็คือเป็นการผจญภัยที่คุ้นเคยในรูปแบบใหม่นะครับผมเพราะว่า อย่างที่เพื่อนๆน่าจะรู้กันนะครับผมหรือว่าเคยพูดไปในโคตร React แล้วเนาะว่าโดราเอมอน The Movie ภาคนี้เนี่ยรีเมคมาจากปี 1985 นะครับผมซึ่งริวเคยพูดเอาไว้ด้วยว่าเนื้อหาของ The Movie ภาคเนี้ยที่เป็นรีเมคเนี่ยน่าจะมีการปรับไปจากต้นฉบับพอสมควรเนาะเพราะว่าตั้งแต่แบบเห็นในตัวอย่างว่าแบบคือมันปรับจริงๆอะ โดยเนื้อหาที่ริวจะพูดรีวิวนะครับผมริวแบ่งออกมาละทั้งหมด3ประเด็นด้วยกันนะครับผมก็เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกเลยกันเนาะก็คือเนื้อหานะครับผมเอาเนื้อหาก่อนเลยนะฮะ ขอพูดถึงตอนที่เป็นฉบับ original ก่อนแล้วกันเนาะเพราะรู้สึกว่าแบบ คือก่อนที่ริวไปดูรอบสื่ออะริวก็มีแบบไปดูย้อนนะผม ไปดูย้อนดูทวนความทรงจำตัวเองนิดนึงว่าเนื้อหามันเป็นยังไงนะผม ซึ่งไอตอนที่ริวดูอะ รู้สึกว่าแบบเนื้อหามันค่อนข้างที่จะแบบ มันดูหนัก สำหรับริวนะครับผมเพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับแบบคือมันไม่เหมือนภาคอื่นๆที่โดราเอมอนเล่านะครับมันจะมีเกี่ยวกับพวกการเมืองการปกครองอะไรพวกนี้เผด็จการประชาธิปไตยเสรีภาพอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยมันอยู่ในภาคนี้นะครับผมแล้วก็ mood and tone แล้วก็ทุกอย่างที่เล่าออกมามันดูแบบ ตอนดูรู้สึกแบบมันดูกดดันมันดูอึดอัดมันมีติดแบบความ dark dark ความน่ากลัวอะไรขนาดเนี้ยคือเข้าใจแหละว่าเมื่อก่อนนะโดราเอมอน The Movie อ่ะเขาไม่ได้เจาะแบบ กลุ่มของเด็กๆพวกนี้เยอะนะจริงๆ ไม่เหมือนกับปัจจุบันที่แบบเริ่มมาเจาะแบบกลุ่มของเด็กๆมากยิ่งขึ้นนะผมแต่พอ รีเมคเนี่ยพอเป็นภาครีเมคอันเนี้ย ทุกอย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้ลืมไปให้หมดครับ ลืมไปให้หมดเลยเพราะว่า รีเมคครั้งนี้เขาปรับ ความหนักไอ้ตรงนั้นที่เป็นที่มีในต้นฉบับอ่ะเขาปรับให้ soft ลงมานะครับผมเพื่อให้แบบ เนื้อหาภาคนี้ให้เข้าถึงเด็กได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ดูแบบตึงเกินไปสำหรับผู้ใหญ่นะครับผมแล้วริวก็คิดว่าเด็กที่ไปดูโดราเอมอนภาคนี้นะครับผมจะเข้าใจเนื้อหาในส่วนที่แบบริวพูดไปในตอนแรกได้ไหมนะครับผม ริวคิดว่าเด็กน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับผมเพราะอย่างที่ริวพูดไปแล้วในตอนแรกว่าเขาปรับเนื้อหาให้มันซอฟต์ลงนะครับผมก็เพื่อที่จะให้เด็กเข้าถึงแล้วก็ให้เด็กได้รับรู้แบบง่ายๆย่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่หนักเกินไปนะครับ น่าจะรับรู้ในสิ่งที่แบบ หนังนะฮะหรือว่าการกระทำของตัวละครเนี่ยสื่อออกมาริวก็หวังว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะมาต่อกันที่ประเด็นเสียงพากย์นะครับผมซึ่ง ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายเนาะระดับนาๆในตำนานกับพี่ๆมืออาชีพเขามาพากย์กันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในภาคนี้เนี่ยมีนักพากย์รับเชิญถึง2ท่านด้วยกันนะครับผมคนแรกก็คือ พี่ต้อมจากช่อง YouTube UCIX นะครับผมพากย์เป็นนักบินแล้วก็พี่พสุจากช่อง YouTube พสุโลนะครับพากย์เป็นหัวหน้าฐานลับนะครับผมซึ่งจากที่ไปดูรอบสื่อมานะครับผมพยายามไปโฟกัสกับเสียงนะครับริวถือว่าพี่ทั้งสองอ่ะเขาทำออกมาในระดับที่แบบดีเหมือนกันนะครับผมอันนี้ในความคิดของริวเองคนอื่นจะว่ายังไงริวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่สำหรับริวบอกเลยว่าทำได้ดีมากนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องเสียงพากย์ไปแล้วนะครับก็ ขอเล่าอะไรนิดนึงแล้วกันนะฮะก็คือนาตุกที่พากย์เป็นซุเนโอะ ก็คือตอนแรกอะที่ได้ยินที่ได้เห็นข่าว นะครับว่านาตุกเขาถอนตัวออกจากการพากย์ตัวละครโคนันคือแบบ ฮะ แล้วซูเนโอะล่ะนาตุกจะยังมาพากย์อยู่ไหมนะครับผมคือตอนนั้นคือแบบ ไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าพอแบบเห็นภาพที่แบบ เหมือนเขาถ่ายรูปหมู่นะครับ นักพากย์ที่พากย์โดราเอมอนภาคเนี้ยแล้วเห็นนาตุกอยู่คือแบบ ดีใจนะตุ๊กยังกลับมาพากย์ตัวละครนี้อยู่ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังคิดถึงเสียงของนาตุ๊กอยู่นะครับผมในภาคนี้นาตุ๊กก็กลับมาให้เสียงซูเนโอะเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีการเปลี่ยนคนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ พูดเลยแล้วกันว่า ในภาคนี้โฟกัสที่ตัวละครซูเนโอะให้ดีนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครเนี้ยตั้งแต่เริ่มไปจนถึงแบบตอนท้ายเลยนะครับผมไปดูกันเองเนาะ ประเด็นต่อไปนะครับผมก็คือตัวละครนะครับผมซึ่งในภาคนี้ริวเคยพูดไปแล้วในโค้ด React นะครับผม EP 4 กับ EP 6 นะครับผมว่าจะมีการเพิ่มตัวละครใหม่อย่าง ตัวละครปีนะซึ่งเป็นพี่สาวของปาปินะครับผม ที่ในต้นฉบับมันไม่มีภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นถึงแบบ ความสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับผมของ ปาปีกับปีนะนะครับผมความเป็นพี่น้องอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็การเพิ่มตัวละครนี้เข้ามาเนี่ยมันก็ช่วยนะทำให้แบบตัวละครปาปีมันดูแบบมันมีมิติมันมีอารมณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่เสียดายน้องออกน้อยไปหน่อยนะครับ ในความคิดริวก็คือแบบ อยากเห็นแบบให้ตัวละครเนี้ยออกมากกว่านี้หน่อยนะฮะประเด็นต่อไปนะครับผมก็คือพวกแบบฉากต่างๆเนาะริวบอกเลยว่าภาคเนี้ยทำออกมาได้แบบสวยมากนะครับผมโดยเฉพาะฉากในอวกาศอะไรพวกเนี้ยนะครับสวยงามอลังการตระการตาสดๆนะครับคนที่ชอบแบบพวก แอคชั่นบู๊ต่อสู้หรือไซไฟอะไรพวกเนี้ยภาคเนี้ยมีให้เพื่อนๆครบแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฉากสุดท้ายที่แบบเห็นแบบ โดราเอมอนกับผองเพื่อนอะรวมพลังกันแล้วก็ต่อสู้กับพวก ของพวกกิลมอร์พวกอะไรพวกเนี้ย ริวบอกเลยว่าทำได้แบบ ประทับใจสุดๆนะครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบสำหรับริวริวว้าวมากนะครับผมในฉากตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็มาอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้ริวเห็นข่าวมา นานแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วว่าในภาคนี้จะมีการแบบ ทางทีมงานของญี่ปุ่นนะครับผมเขาจะสร้างแบบจำลองขึ้นมานะฮะโดยเอาฉากจำลองที่เป็นที่เขาสร้างมาจากของจริงเนี่ยเอาไปซ้อนกับ ภาพการ์ตูนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยริวมองว่ามันคือแบบ คือมันเป็นความแปลกใหม่ของโดราเอมอนเดอะมูฟวี่เหมือนกันนะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบจะได้เห็นอะไรที่แบบมันเป็นความแปลกใหม่นะครับผมอันนี้ริวมีภาพมาให้ด้วยนะครับอันนี้ข้อมูลจากเพจกระเป๋าสี่มิตินะครับผมก็ขออนุญาตด้วยละกันนะฮะมาโชว์ภาพให้เพื่อนๆดู นี่นะครับฉากที่เห็นอยู่ตรงนี้มันคือฉากแบบจำลองที่ในบทซูนิโอเขาเป็นคนสร้างมาแต่ที่เห็นนี่มันคือของจริงนะ ผม ครั้งนี้ทำออกมาสำหรับริวอันนี้มันดูลอยๆหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในหนังอ่ะมันทำได้ดีนะทำได้ smooth มากนะครับ นี่เห็นกันชัดๆเลยนี่ฮะแบบจำลองของจริงที่เขาเอาไปซ้อนในหนัง นี่ แล้วก็มีการแบบสร้าง พวกตึกอาคารที่ดาวพิลิก้าด้วยนะครับผมนี่หลากสีสันอย่างนี้ นะฮะ เขาก็เอาไปใส่ใน The Movie เหมือนกันเนาะไปดูกันเองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวโดราเอมอนเดอะมูฟวี่สงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะ 2021 นะครับก็จะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการรีวิวนะครับในครั้งนี้มันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นแล้วก็มุมมองของริวเท่านั้นนะที่เอามาเล่าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นยังไงก่อนจากกันไปเนี่ยก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้สักนิดนึงนะว่าอยากให้แบบสนับสนุนนะครับการไปดูหนังที่มันถูกลิขสิทธิ์นะครับผมไม่ใช่แค่เรื่องโดราเอมอนนะทุกเรื่องนะครับ คือแบบอย่าไปดูหรือไปสนับสนุนในพวกเว็บเถื่อนอะไรพวกนี้ฮะหรือว่าฟัง spoil ไปเฉยๆเพราะว่าสำหรับริวอ่ะมันไม่ได้อรรถรสเท่ากับการที่เราไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะครับผมฝากไปด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ริวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย